สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพากล้อง film ราคาหลักร้อยนะคะตะลุยถ่ายนะคะ กล้องตัวนี้ก็คือ Kodak 35 นี่น่ารักไหม ราคาประมาณ 700-800 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมภาพที่เราถ่ายเนาะ กล้องตัวนี้นะคะ เป็นกล้องของเมดตอมเองนะคะ ซึ่งตอมกับเนี่ย ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเมดเนาะ
<laughs> เปิดเลย เปิดเลย
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ไหนดูดี
ซึ่งกล้อง Kodak 35 เนี่ยก็ดูโหย เลนส์31 มม นะคะ ซึ่งมันใกล้เคียงกับระดับสายตาเนาะ แล้วก็ speed shutter 120 f10 ซึ่งเหมาะกับการถ่ายกลางแจ้งมากแต่
ครึ้ม
ไม่มีแดดเลยนะคะวันนี้ เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากนะคะ film ที่ใช้คือจำไม่ได้นะคะ เพราะว่านานแล้วเนาะ ก็เนี้ยเมดถ่ายมา3รูปแล้วก็จำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ล่างนี้เนาะ
ลบมาลบมา
โอเค ซึ่งเราลืมบอกไปนะคะ ว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ มาดูน้องๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ พาตัวนี้นะคะไปถ่ายน้องๆกัน ค่ะ แล้วก็จะมาประเดิมรูปแรกด้วยกันรูปของคู่รักแห่งปีนะคะ ก่อนที่เราจะถ่ายเราต้องกอก่อนเนาะ อันนี้น่าจะกอแล้วนะคะ มันไม่มีเสียงแล้ว เราจะถ่ายรูปแรกนะคะ คู่รัก one two three ค่ะ อันนี้นะคะ กล้องนี้ก็คือจะต้องกอ
ไปแล้ว
ให้อย่างเงี้ย ให้สุดจนกว่าเนี้ยกึกเนาะ แล้วค่อยถ่าย ถ่ายที่โป๊ะ
นาย
น้องไปค่ะ ฟอยมานี่เร็ว ฟอย อุ้ยฟอยมาแล้วค่ะทุกคน
ไหน สรุปน้องชื่อฟอย
น้องชื่อฟอยนะคะ 1 2 3ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแอบถ่ายไกด์กัน ไกด์นำทางนะคะ ถ่ายคู่รัก
หนึ่งสองสาม
มองกล้องด้วย
หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปกันเร็ว มา
บูบูถ่ายรูปเร็ว
รอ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 นะ
บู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 ถ่ายรูปก่อนบูบู
หยุดก่อน
บูบูถ่ายรูปก่อน
หนึ่ง หยุดหยุด โอ๊ย เพื่อบูบู
บูบู
หนึ่งบูบูเมียวหนึ่ง หนึ่งสองจ้ำ
บูบู
บูบู โอ๊ย จะได้ไหมวันนี้ หนึ่งสองสาม
ดูหน้าน้อง
ลืมใส่ ฟังก์ชันยิ้มหน้ายิ้มมาค่ะขอโทษด้วย Stop หยุด นะคะแล้วก็จะมาถ่ายเปิดแฟลชกัน บูหนึ่งสองสามชีด อ้าว ลืมก่อนนะคะ เปิดแฟลชนะหนึ่งสองสามชีด
บูบอกเร็วๆดิ
เมียว เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน The Toy Club TH นะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็จะพาน้องนะคะ ไปถ่ายรูปกันในร้านเนาะซึ่งตอนนี้ค่ะเป็นเวลาบ่าย 2แดดก็ยังไม่มีเช่นเคยนะคะ เศร้ามากนะคะไปกันเลย กดยัง
มาแล้ว
หนึ่งสอง พอพอพอโอ้ได้เยอะเลยอะ อ้าวมันกดไม่ได้ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับ
นี่ต้องเอาตัวสีน้ำเงิน
การพาน้องนะคะ Kodak M35 นะคะตะลอนถ่ายนะคะ ซึ่งอย่างกล้องนี้นะคะ เหมาะกับมือใหม่มากๆเพราะว่าน้ำหนักเบานะคะ
เอาอะไรวะเนี่ย
แล้วก็เป็นออโต้ก็คือกดถ่ายได้เลยเนาะแต่ว่าจะมีข้อเสียสำหรับที่นี่เล่นมานะคะ ก็คือการกรอ film เนี่ยก็คือจะยากนิดนึง
เฮ้ยอย่าแย่งสีแดง่เรา
ใช ค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย